บรรยายไทยโดยทีมภาคขันวรนิต หนึ่งร้อยแปด Life ขอนำเสนอการแข่งขันสไลม์ผสมสีผลไม้ Challenger กติกามีอยู่ว่าทั้งสองคนจะต้องทำสไลม์สีผลไม้ให้ครบทั้ง ห้า สีภายในเวลา เจ็ด นาที ใครชนะได้แชมป์ไปเลย สีของผลไม้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า สีด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง คือมะม่วง สอง ชมพู่ สาม สตรอเบอรี่ สี่ ส้ม และก็ ห้า มังคุด วันนี้มะระหวานและชบาบานมาพร้อมกันแล้ว นับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มต้นได้ มีเวลาให้ทั้งหมด เจ็ด นาทีในการแข่งขันสไลม์ในครั้งนี้ เอาเรามาดูกันว่าคราวนี้มะระหวานจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ไหม ดูจากสภาพแล้วดูชบาบานจะชิวๆมากเลย ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มที่จะใส่น้ำเข้าไปแล้วสำหรับทางชบาบาน ส่วนทางด้านมะระหวานก็ใส่กลีเซอรีนบอแรกไปแล้ว เอาใส่กาวเข้าไปแล้วด้วย ดูซิว่าใครจะทำวิธีไหนแล้วได้แชมป์ในครั้งนี้ ดูแต่ละคนยังชิวๆกันอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาก็ร่นไปเรื่อยๆ ดูทั้งสองคนจะไม่เป็นกังวลใดๆเลย วันนี้เราถ่ายทำกันในซุปเปอร์มาร์เก็ต สีสันสวยงามมีแต่ผลไม้หลากชนิดเลย อ้าว ดู ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ หก นาทีเท่านั้น รีบๆกันหน่อยนะ เวลาไม่ได้มีเยอะ มะระหวาน ดูท่าทางจะเป็นกังวลหน่อยๆแล้ว ตอนนี้มีการตักขึ้นมาดูแล้วว่าสไลม์ของตัวเองเป็นยังไง ส่วนทางด้านชบาบานยังยิ้มสบายๆ เรียกว่าชิวๆเลยครับเพ่ดูเหมือนมะระหวานจะกังวลติดกังวลหน่อยๆว่า เอ๊ะ จะทำยังไงกันดี แล้วชบาบานมีการไปเบียดเบียนพื้นที่นิดนึง แต่ไม่เป็นไร นี่ฮะ ดูแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว สำหรับมะระหวานเอาขึ้นมาแล้ว มันติดมือใช่ไหมมะระหวาน ดูแล้วมันก็ยังติดมืออยู่ แต่ชบาบานนี่ยืดแล้วอ่ะ ทำแบบยืดชิวๆแล้วตอนเนี้ย ดูสิว่าใครจะเริ่มผสมสีก่อนกัน ตอนนี้ชบาบานยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเข้าเนื้อนะ เหลือเวลาอีกแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะ เออ ตอนนี้ต้องแบ่งแล้วล่ะว่าจะต้องทำเยอะน้อยยังไง เพราะว่าเวลาเนี่ยใกล้เข้าสู่ครึ่งทางของการแข่งขันแล้ว ตอนนี้มะระหวานก็ได้เริ่มที่จะแบ่งเป็นลูกเล็กๆ คือในใจคงคิดว่าเหนียวก็เหนียวช่างมันเถอะ เพราะวันนี้มันเป็นการแข่งขันการทำสีอะเนาะ เอาไปชุบกีซาลีบอแลอีกสักทีนึง มันดีขึ้นไหมเนี่ย อ้าว เริ่มผสมสีแล้ว อ่า เริ่มด้วยสีส้ม ไม่รู้ว่ามะระหวานจะเริ่มทำผลไม้อะไร อ้าว ทางด้านชบาบานก็เริ่มผสมสีแล้วเช่นกันนะ เป็นสีส้มก่อนเหมือนกัน เยอะน้อยไปยังไงเราต้องมาดูกัน ดูจากสภาพแล้วตอนนี้ทุกคนละเลงอยู่บนโต๊ะเลยทีเดียว ไม่สนใจมะระหวานวันนี้ดูไม่ค่อยมีสมาธิเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ สี่นาทีแล้ว เหลือเวลาอีกแค่สี่นาทีเท่านั้น ทุกคนยังไม่ได้เริ่มผสมสีหลักๆเลย ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนนั้นยังคร่ำเคร่งอยู่กับการแข่งขันมากมาย ที่แน่ๆคือ รางวัลของทั้งคู่น่าสนใจมากครับ เขาจะได้ทั้งเซตกาว ทั้งกาวใสและกาวขุ่น รวมทั้งกลีเซอรีนบอแล็กซ์และสีต่างๆอีก สิบ สีที่เป็นสีผสมอาหารนะครับ แน่นอนครับเงินรางวัลเขาจะได้ทั้งหมด สิบห้า บาท ดูแล้วมันน่าสนใจเลยใช่ไหมครับ อ่า เชื่อว่าผู้ชมทุกคนคงอยากจะได้อะนะ <laughs> แต่บอกได้เลยว่าของน่ะโอเค แต่เงิน สิบห้า บาทนี่มันไม่ได้ cover ค่าเดินทางเลยนะเนี่ย ดูดิขึ้นรถเมล์มาก็แพงกว่าแล้ว <laughs> สีของผลไม้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า สีด้วยกัน นั่นก็คือ มะม่วง ชมพู่ สตรอเบอรี่ ส้ม และก็มังคุด ทำต่อไป อย่าหยุด มะระหวาน จำเป็นจะต้องเร่งมือนิดนึงนะ เพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ สองนาทีสี่สิบวิเท่านั้น ตอนนี้ทางด้านชบาบานดูเหมือนจะมีสมาธิกว่า และเขาก็ทำทุกอย่างได้เข้าเนื้อกัน โดยเฉพาะการทำสี ตอนนี้คือเหมือนกับว่าสไลม์ของทางด้านชบาบานเนี่ย มันมีการเข้าเนื้อ มันมีการดูดซึมสีได้ดี เพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยไม่ต้องเร่งรีบมาก แต่ทางด้านมะระหวานเนี่ยสิ ดูสิ ตอนนี้เหมือนยังลังเลลังเลอะไรอยู่เลยอ่ะ ดูทุกคนมีสมาธิมากๆอะนะ แต่เหมือนกับมะระหวานจะทำไม่ได้ไม่ทันแล้ว เพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ สองนาทีเท่านั้น มันจะเป็นไปได้ไหม การป้องกันแชมป์ของเขาในครั้งนี้ ดูสิว่าตอนนี้ ทางด้านชบาบานนั้นเสร็จไปหลายสีแล้วเหมือนกัน มีกล่องตัวกาว ที โอ เอ บังอยู่นิดนึงแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้มะระหวานเริ่มที่จะรนแล้ว เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีกับอีก สามสิบห้า วินาทีเท่านั้น มันใกล้งวดเข้ามาทุกทีแล้ว ทำยังไงดี ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนนี้คือ สไลม์ของทางด้านมะระหวานนี้ มัน มันยืดแล้วมันเละติดมือแล้วเหมือนกัน เลยเอาไปเช็ดกับ ไปจุ่มกับกลีเซอรีนบอแรก ส่วนทางด้าน ชบาบานนั้นได้ทำสีมังคุดแล้วตอนนี้ ดูสิว่า ช่วงเวลาที่เหลือนั้น ใครจะเป็นผู้ชนะ ช่วยกันลุ้นด้วยนะ เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ตอนนี้ทุกคนต้องผสมสีให้ครบเป็นส่วนใหญ่แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นคือมันจะไม่ทันแล้ว ดูจากทางด้านชบาบานนั้น เหมือนคราวนี้ในใจเขาจะรู้ลึกๆว่าครั้งที่แล้วเขาพลาดไป ครั้งนี้เขาต้องผสม การทำสไลม์สูตรต่างๆ ให้มันอยู่ในระดับที่พอดี เหลือเวลาอีกแค่ สามสิบห้า วินาทีเท่านั้น รวดเร็วจริงๆ มันช่างรวดเร็วมาก ระยะเวลามันบีบให้ทุกคนจำต้อง วางมือภายใน ยี่สิบ วินาทีสุดท้าย
Oh no!
ชบาบาน มะระหวานช่วยโชว์หน่อย อ้าว ชบาบานเสร็จแล้วหนึ่งสี สีม่วงมียืดโชว์ด้วย เหลือเวลาแค่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา หมดเวลาไปแล้ว เสียใจด้วยนะ มะระหวาน เธอป้องกันแชมป์ไม่ได้ สรุปผลการแข่งขัน ชบาบาน ชนะมะระหวาน เป็นแชมป์คนใหม่ของ หนึ่งร้อยแปด Life Challenger แข่งสไลม์ในครั้งนี้ ยินดีด้วยนะชบาบาน คราวที่แล้วเธอน่ะพลาดไป คราวนี้เธอเก่งมาก ขอยกนิ้วโป้งให้เลย ยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามชมการแข่งขันสไลม์ในครั้งนี้ และก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่อง หนึ่งร้อยแปด Life Channel ด้วย และตอนนี้เรามี Instagram หนึ่งร้อยแปด Life underscore channel ไป follow กันนะครับ และสุดท้ายก็คือ Facebook Fanpage หนึ่งร้อยแปด Life and หนึ่งร้อยแปด Life Spicy เข้าไปทักพี่เฟิร์นข้างในได้เลยนะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะ ครั้งนี้ บ๊ายบาย